DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีวันก่อนวันหยุดนะคะ เรียกได้ว่าซ้อมวันหยุดกันเลยละกัน กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวย เพราะว่าเมื่อคืนตัวย้วยกันหมดแล้วล่ะ เมื่อคืนเป็นไงคะ ได้รับความห่อเหี่ยวกันทั่วหน้า
ผมออกไปวิ่ง
ใช่ เพราะว่างี้ค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานถ้าเราคุยกันแล้วเมื่อเช้าถ้าใครได้ฟังจากรายการอ้อมจะพูดบ่อยมาก2 หนแล้วนะ ว่าเมื่อวานนี้บรรยากาศของท้องฟ้า เราได้รับเกียรติเมื่อเราอยู่ตรงอโศก เราได้รับเกียรติอยู่ตรงเส้นบางๆระหว่างแบ่งแดนมืดกับสว่างค่ะ เพราะว่าตอนประมาณสัก4 โมง 4 โมงกว่าตะกั่วเขาก็จากอ้อมไปด้วยข้อกรณีว่าเราไปวิ่งดีกว่าพี่อ้อมแดดส่องมาอย่างดีโอ้โหท้องฟ้าดูแจ่มแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแจ่มใสจริงนะเมื่อวานมันแจ่มใสมาก
เออมันฟ้าใส เออ
ฝนตกค่ำๆหรือมั้งจะได้ไปตามนัด สักพักหนึ่งคุยกับเพื่อนคุยธุระเรื่องงานมาแล้วจ้ะเสียงฟ้าร้องฝั่งเอกมัยแต่เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่จริงมันเป็นเสียงของคนซีกนั้น ซีกอโศกมองไปผินหน้าไปทางโน้น ที่เป็นแถบสุขุมวิทตอนเลขต้นเพลินจิตฟ้าแดดแจ๋แสงแดดกระทบคอนโดที่อโศกมนตรีเต็มไปหมด สบายไม่มีฝน ไม่อยากจะคุยเลยเมื่อวานน่าจะเป็นวันที่ฝนเยอะที่สุดแล้วก็กลับสู่สภาวะของการที่มีรถติด เยอะพอสมควรกลับไปเหมือนกับที่เราเคยเจอกันจริงๆเหมือนตอนต้นฝนเราเคยเจอไปรอบหนึ่งนะคะแต่ว่ามันอาจจะดูไม่หนักเท่านี้นะ แต่ก็ประมาณนี้เลยเพราะว่าอย่างน้อยๆมีการใช้ชีวิตบนท้องถนนกันเราเฉลี่ยที่2 ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับ
ถึง4 ชั่วโมงบางคนเร็วหน่อยออกจากออฟฟิศได้ประมาณ6 โมงก็จะถึงบ้านกันที่2 ทุ่มแต่ถ้าใครได้หลัง6 โมงสตาร์ทที่6 โมงครึ่งหรือทุ่มถึงบ้านกัน4 ทุ่ม5 ทุ่มบางคนถอดใจจริงๆนะเมื่อวานเนี้ยพี่กวง
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกไปวิ่งด้วยตอนแรกที่มั่นใจถึงศักยภาพของแสงแดด
ใช่
ที่ผ่านทะลุชั้นมาชั้นบรรยากาศ
ใช่แล้ว
พอ5 โมงเท่านั้นอะ วิ่งหลบฝนไหม
ไม่ได้วิ่งซักแอะ
เดินไปถึงเฉยๆรู้สึกยังไง
ใช่เดินไปถึงก็ หลบฝน หลบฝนจน
รู้สึกยังไงที่ได้ไปยืนดมอากาศเขียวๆสบายๆในสวน
ทุ่มกว่า แต่ก็อากาศดีนะหมายถึง
อากาศดีไม่ติด
ใช่
แต่ไปอยู่ตรงนั้นกี่ชั่วโมงอะ
ก็นั่นแหละก็นั่งดู
ดูฟ้าดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ซีรีส์ <chuckles> ใช่ดูซีรีส์ไปแทน
ก็โคตรสงสารแล้วเมื่อวานนะคะเอาจริงๆกลับกันเมื่อวานเช้าเนี่ยมันเป็นวันที่รถไฟฟ้าที่ปุณวิถีเนี่ย ประตูค้าง
ใช่ครับ
ลองคิดถ้าค้างกลางคืนดิ
โอ้โหตอนฝนสาดเนาะ
ถ้าค้างตอนฝนสาดนี่แบบพูดไม่ออกมันคนจะต้องตกใจ
อืม
แล้วก็จะยืนหลบใช่ไหม
ใช่ครับ
น่ากลัวแล้วจะอันตรายมากเมื่อคืนก็รู้สึกว่ามีรถไฟฟ้าขัดข้องอยู่ที่สถานีแถวลาดพร้าว
ใช่ ครับ
มันเลยทำให้ ผู้คนอัดหนาแน่นอยู่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย คือตอนเย็นอยู่แล้ว6 โมงนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่รถไฟฟ้าคนจะเยอะถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มันรัชเอาถูกปะ
ถูกครับ
และพอมันหนีฝนข้างล่างก็บางทีอาจจะต้องยอมเสียเงินเพิ่มและยอมขึ้นถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่รอรถสาธารณะข้างล่างแล้ว
ถูกถูก
แต่พอขึ้นไปอ่ะออกไม่ได้เต็มชานชาลากันเลยอ่ะเมื่อวานนี้นะคะก็
อืม
เห็นใจทุกคนและอยากจะให้ตอนนี้มันมีมาตรการที่ว่าถ้ามันเจอฝนหนักอย่างเงี้ย ไลน์ออฟฟิศทุกออฟฟิศน่าจะเด้งแล้วก็บอกว่าวันรุ่งขึ้นไม่ต้องเข้ามาทำงานหรอกอะ
อืม
หรือเปล่าหรืออนุญาตให้เข้าสายได้ไปเลยปะพี่คงว่าไหม
ครับ อืม ใช่ใช่
มันควรจะเป็นอย่างนั้นปะ
อืม
เพราะว่าคนที่แบบจะคนที่ผจญภัยอยู่ตรงเนี้ยจะได้ไม่ท้อว่า โอเคถึงบ้านก็เที่ยงคืน
อือฮึ
กว่าจะอาบน้ำอีกกว่าจะนู่นนี่ข้าวไม่ได้กินเลยตีหนึ่ง
ใช่
มันหดหู่อะเช้าตื่นมาแล้วมันแบบนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่กงมันจะรู้สึกแบบหดหู่เหลือเกิน
ถูก พอกลับถึงบ้านก็เหนื่อยเหนื่อยอืม
เหนื่อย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 เมื่อวานแล้วเมื่อวานฝนนะต้องบอกเลยว่าลากยาวมากนะคะเที่ยงคืนยังร้องอยู่เลยอะ
ใช่ตกตลอดคืน
แล้วตกแบบแต่ว่าถามว่าเบาขึ้นไหมเบา
เบา
แบบอ้อมมีแต่คนที่รู้จักอะ หลายคนเลยอะบางคนเซ็นทรัลเวิลด์บางคนเอกมัยบางคน เขาเรียกอะไรไปกลับไปบางนา
อือฮึ
มี3 ชั่วโมงโดยเฉลี่ย3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงกันทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สุขภาพจิตคุณผู้ฟังเป็นไงบ้างอะเอาจริงบางคนหนักนะ
ใช่ครับ อืม อืม
หรือเปล่า มีคนบอกว่าเมื่อวานไปเดินดูงานศูนย์เศรษฐกิจตอนเย็นกลับบ้านตัวเปื่อยเมฆดำไล่มาแต่ยังโชคดีนะ
อืม
แต่บางคนก็เนี่ยค่ะรถติดเสมือนจอดรถ
ใช่ครับ
และ รถไฟฟ้าทุกวันนี้มีห้องน้ำไม่เข้าไหมคุณผู้ฟัง
บนสถานีอะแจ้งเขาได้
แจ้งได้ใช่ไหม
แจ้งได้เขาจะมาพักให้
ไม่แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เจอคนที่เยอะขนาดนั้นน่ะ
อืม
เขาต้องทำหลายสิ่ง
ใช่ๆอืม
และจะไปแจ้งตรงไหนอ่ะ อันนี้สิ่งที่น่าสนใจคือถามว่าบางคนทำไมยอมใช้ชีวิตที่ออฟฟิศยอมใช้ชีวิตในห้าง
อืม
เพราะอย่างน้อยมีที่นั่ง
ใช่ถูก
มีที่ยืดขา
ถูกถูกใช่
อย่างน้อยมีในห้างน่ะมีข้าวทาน
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือมีห้องน้ำ
อืม
พอเดินทางออกมาพอตัดสินใจแล้วอ่ะมันยากมากเลยนะ
จริง เมื่อวานตอนผมกลับบ้านผมก็ตัดสินใจว่าไม่น่าออก รู้งี้นอนออฟฟิศไปจบๆอืมอืม
ใช่ไหม นะคะแต่มันเลือกไม่ได้และค่าครองชีพเรามันไม่พอแบบที่จะเอะอะแล้วก็แบบ
อืม ใช่ครับ อืมกลับอืม
ทิ้งตัวนอนตรงไหนก็ได้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้เห็นว่านะคะก็ ผู้ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะต้องเตรียมไอ้ที่ระบายน้ำและ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งกรมอุตุ บอกไว้หรือเปล่า
อืมว่า
ได้มีโอกาสเตรียม
จะมาอีกไหมเออ
ไม่แล้วมันไม่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยเหรอ
นั่นสินั่นสิ
อันนี้สิ่งที่น่าสงสัยคือมันไม่ได้ถูกเตรียมล่วงหน้าเหรอเพราะครั้งที่แล้วเขาก็บอกว่าวันนั้นฝนมันปริมาณเยอะจำได้ป่ะ
อืม ใช่ครับ
ครั้งล่าสุดตอนนั้นที่หนักๆล่าสุดฝนปริมาณเยอะจริงๆไม่เคยเยอะอย่างนี้มาก่อนถ้าครั้งต่อไปมันจะมีการเตรียมแล้ววันนี้มันได้ถูกเตรียมไว้หรือเปล่า
อือฮึ ครับ
เพราะมันอยู่ในช่วงหน้าฝนจริงๆเตรียมไว้ทั้งฤดูฝนก็ได้นะ
อือฮึ
แต่ถามว่าอันนี้ยอมรับอโศกไม่ท่วม
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ยอมรับว่าอโศกไม่ท่วมนะคะ
อือฮึ
แต่อุดมสุขเนี่ยเป็นคลองเลย
ใช่แค่สุขุมวิทอะ
อันนี้ก็เห็นใจคนตรงนั้นแบบฝั่งสุขุมวิทลากยาวไปบางนาเนี่ย
ใช่ครับ
นะคะก็ รู้สึกว่าเป็นไงที่เรียกร้องให้ตกกลางคืน จริงๆตกตอนไหนถ้าหนักขนาดเนี้ย
ใช่ๆถ้ามันยาวขนาดนี้ก็คงเละเหมือนกัน
<coughs> หนัก นะคะก็คุณผู้ฟังบางคนบอกว่าตอนแรกก็พอทำให้สดชื่นนะครับ
อืม
พอหนักเข้าพอได้แล้วครับ
อืม
หนักเกินไปแล้ว
อืมเกินไปแล้วจริง
หนักเกินไปแล้วเกินจะแบกนะไม่เป็นไรค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนพัก ขอให้คุณไม่เป็นไข้กันละกันเพราะตอนนี้สิ่งที่หลายคนกังวลก็คือเรื่องของไข้หวัด
ๆใช่ อือฮึ ทั้ง
มันมีทั้งไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่
อืมและไข้หวัดใหญ่อืม
นะคะยิ่งถ้าตากฝนแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะมียุงมาเพาะพันธุ์มันก็มีอยู่พอสมควรในขณะที่หรือ
ใช่ครับ ถูก
เรื่องของไข้เลือดออกก็เป็นไปได้เพราะไอ้ไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะคือร่างกายอาจจะอ่อนแอเพราะโดนฝนเปียกความชื้นนู่นนี่นั่นถูกไหมอาจจะพอเราไม่แข็งแรงภูมิเราอาจจะน้อยมันรับเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองมากๆถ้าคุณเปียกอ้อมรู้คุณผู้ฟังรู้แหละว่ากลับบ้านมันก็ต้องอาบน้ำเช็ดผม
ใช่
แต่บางทีมันดึกมันเหนื่อยจนบางทีเราก็ข้ามไปแต่สิ่งหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณลุยน้ำสิ่งที่ แบบพลาดไม่ได้ ต้องถูทุกซอกเล็บเลยนะเพราะว่าเชื้อลงเชื้อราหรือว่าไอ้โรคที่มากับฉี่หนู
อือฮึ ใช่ครับ
ที่มันมากับน้ำที่ท่วมเราคาดเดาไม่ได้เลยค่ะเป็นกำลังใจให้
ครับ
กรุงเทพชีวิตดีๆค่ะ
<chuckles>
EFM Shock News. กรุงเทพ
งานคือเงิน เงินคืองานทำมาตั้งนาน มีแต่งาน ไม่เห็นมีเงิน
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
นี่เขาพูดจากใจเราหรือเปล่าวะงานคือเงิน เงินคืองานแต่ทำมาตั้งนานไม่เห็น <laughs> ต้องไปไหว้ตรงไหนบ้างเนี่ย หนึ่งเราต้องไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบริษัทก่อน <laughs> ใช่ป่ะ
ถูก
เราต้องไหว้เขาก่อนอันดับที่หนึ่งอันดับถัดมาก็ไหว้ตัวเองนะแล้วก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหนูด้วย <laughs> ให้เขาเห็นบ้างว่าหนูทำงานใช่ป่ะพี่กวง
จริงครับ
แล้วไม่รู้ว่า ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้ของถูกก็คงไม่ได้ <laughs> ของถูกกับของแพงไม่ได้อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนี้อยู่ที่สภาพเศรษฐกิจนะคะอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ฟังเราก็มีเพลงปลอบใจกันไปแล้วก็อยู่กันไปถึงใกล้ๆ 6 โมงเย็นแล้วเราค่อยลาจากการส่งคุณนะคะเพราะว่าวันนี้ก็แน่นอนวันศุกร์ไม่รู้รถจะติดกันหรือเปล่าแต่วันนี้ถนนโล่งนะเมื่อเช้า
อืม
เหมือนคนเพลียจากเมื่อคืน
จริงๆ
ก็เลยไม่รู้ว่าเย็นนี้จะออกกันมากน้อยแค่ไหนส่วนข้อความที่ส่งมาบอกว่า เมื่อวานต้องขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจดีๆ
อืม
สำหรับวันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานเยอะมากเลยครับรู้สึกแฮปปี้ขึ้นเยอะยินดีค่ะก็เวลาคุณผู้ฟังมีความสุข <coughs> นะพี่กงนะ
ใช่ครับ
เราก็สบายใจเพราะว่าแน่นอนแหละเรา
ถูกๆ
ช่วยอะไรมากไม่ได้
อืม
ถ้าขอกำลังใจเราให้ได้เราให้แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นคุณต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ
อืมจริง
ทั้งหมดคุณคือคนลงมือทำนะคะอ่ะมาอยู่ด้วยกันไปวันนี้วันศุกร์ปิดท้ายการทำงานของวีคนี้กับ Precious
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ